สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ ครับครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธเนาะครับเนาะครับเป็นวันพุธที่ยี่สิบสาม ก็เดือนกรกฎาคมละครับครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ มีแนวมาตอดมาฝากครับเป็นตัวเลขของลาวเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับชุดนี้เป็นของปู่ขุนล่ะครับ ลาวพัฒนาปูเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวงามๆเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับ ครับกันลมแห้งเนาะครับเนาะครับพายุเข้าครับ ครับ ครับงวดที่แล้วของปูกะหลุดไปครับ สำหรับเลขวินก็มาอยู่ครับ เลขวิน วินบนรางของปู งวดที่แล้วปูให้ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสามหกแปดเก้าครับเลขที่ออกครับหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่สองครับ สี่สองนี่ออกดูครับ กับเป็นเลขตัวเก้าครับ งวดก้อนเนี่ยครับ สี่สองงวดก้อนสี่สองกับสี่สองคือเก้าครับ สี่สองหกเก้าบ่ครับมันออกครับงวดนี้ก็ออกสี่สองครับหนึ่งเก้าคือเก้า หนึ่งเก้าสี่สองครับ เลขออกตัวเก้าครับ ครับสำหรับของปูกับงวดที่แล้วของปู วิ่งลูด เลขวิ่งเลขลูดปูกับลูดไปครับ ปูลูดไปที่แปดกับสามครับกลมเด่นไปที่สามเนาะครับ ก็เลขจับคู่ศูนย์แปดหนึ่งหกหกสาม เก้าสามแปดสาม แปดเก้าครับ จับคู่สองตัว ลุดครับ ครับธรรมดาเนาะครับเนาะครับเป็นเลขวิ่น เลขวิ่งครับ เลข เลขสูตรครับเลขสูตรเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับหาผู้ใดของมาแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับ ครับไปต่อนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของปูครับ ปูให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขงวดนี้ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับ ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับงวดที่แล้วของปู อ้าว ไปต่อเลยครับ สำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสาม ลาวพัฒนา ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับ ผู้มักในตัวเลขของปูนะครับเด้อครับผู้ติดตามส่องเสียงยาพาเลาะครับ วันที่ยี่สิบสาม ครับเอาไปสุกไปหมาน ไปล่ำไปรวยครับ ครับสำหรับเลขบนล่าง บนล่าง อันนี้เป็นเลขวิ่นครับบนล่างของปู เลขบนล่าง ปูให้ไปที่สาม สามห้า สามห้า หก ก็เลขเบิ่นเลยตัวนี้ครับสามห้าหกเจ็ดแปด ห้าหก เจ็ด แปด สามห้าหกเจ็ดแปดมันมีสี่ครับ สำหรับตัวเลขปูว่ามาดูหรอบ่ สำหรับตัวเลขสี่ครับ เอาจับคู่ของปูครับจับคู่ อันนี้เป็นเลขสองตัวบนล่างครับ เอาปูวิ่ง ปูหลุด ปูหลุดไปที่สามครับ โอ้ปูไปที่สาม สามกับแปดครับ สามกับแปด เอาจับคู่เลขสองตัวของปูที่นี่ครับ เลขจับคู่สองตัวของปู มีสามห้าสามแปด สามห้า สามห้า สามแปด สามแปด แล้วก็ห้าแปด ห้าแปดครับ มีหก มีหกคู่ หกสาม หกสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดห้า ครับมีหกคู่ครับเจ็ดสามเจ็ดห้าหกสามเนาะครับเนาะครับ เอาสามตัวปูให้มากกับมีสามหาง เลขสามตัว ห้า สาม แปด ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม สามตัวนี่มักกะจัดคัดกะพานนะครับผู้ว่าครับอาซีตัวผู้กะแถมมานำครับ เลข นี่เป็นของปูครับถ้าบ่มีสี่ตัวบ่แม่นปู่ขุนครับ เจ็ด สาม สามแปด เจ็ดสามสามแปดสามแปด สามแปด เจ็ด สาม สามแปดเจ็ดสาม ครับ ของปูมีแค่นี้ครับ ถ้าบ่มีสี่ตัวนี่ก็ถือว่าบ่แม่นปูครับ ช่องอื่นลงครับ แล้วก็ ปูขุนเนาะครับเนาะครับปูขุน ปู่ขุนพารวย ครับ สำหรับตัวกลมตัวเด่นของปู บนล่างลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับวันที่ยี่สิบสาม อันนี้เป็นเลขวินของปู ปูลูดปูเด่นไปที่สาม ล่องแปด กลมเด่นสามแปด สามแปดเจ็ดสามมีสองกลุ่มครับ มีสองกลุ่ม ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นตัวเลข มาจากปู่ขุนบุระครับปู่ขุนพารวยครับ ส่องเสียงยาพาเลาะครับนำเสนอเนาะครับเนาะครับเป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับ พ่อแม่พี่น้องผู้มักเนาะครับเนาะ ถ้าคัดกับพานล่ะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ เอาแคปหน้าจอครับสองทุ่มนะครับเด้อครับสองทุ่ม มื้อแลงครับมื้อแลงสองทุ่มสองทุ่มครึ่งเนี่ยครับประมาณนี้ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะทางช่องก็จะได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสุขโชคมันๆลำๆเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ